บไม่คิดค่าใช้จ่ายอย่างน้อยรัฐละ 10 แห่ง รวมทั้งสนับสนุนการประกาศสั่งให้ประชาชนทั่วประเทศ สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าสิ่งปกปิดใบหน้า สังเกตความแตกต่างก็คือเรื่องของหน้ากาก
อืม
ค่ะ
ที่ทรัมป์เนี่ยเขาชูมาตลอดว่าไม่ต้องใส่ก็ได้อ่า
อืมเป็นสิทธิ์ของประชาชน
ใช่เป็นสิทธิ์ของประชาชน ในเรื่องนโยบายเศรษฐกิจกันหน่อยนะคะ ทรัมป์ประกาศจะสร้างตำแหน่งงานให้ได้ 10 ล้านตำแหน่งภายในระยะเวลา 10 เดือนค่ะ และสร้างธุรกิจขนาดเล็กอีก 1 ล้านธุรกิจนะคะ พร้อมทั้งปรับลดภาษีเงินได้และนิติบุคคล เพื่อจูงใจให้ภาคเอกชนยังคงจ้างงานชาวอเมริกันต่อไป
นอนแล้วค่ะ
จะแตกต่างกับไบเดนตรงที่ว่าเขามีนโยบายปรับขึ้นภาษีผู้มีรายได้สูงเกินปีละ 400,000 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 12 ล้านบาท เพื่อนำเงินไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็การบริการสาธารณะ นอกจากนี้ไบเดนเขามีแผนจะปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำของส่วนกลางจากชั่วโมงละ 7.25 ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 230 บาท เป็น 15 ดอลลาร์ หรือประมาณ 480 บาท
ต่อชั่วโมงนะฮะ
ต่อชั่วโมงที่มันต่างกันจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะ
อืม
คือทรัมป์เนี่ยเขาจะอุ้มผู้ประกอบการมาก่อน
นอนแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ครับ
คือทรัมป์บอกว่าการที่ไปขึ้นค่าแรงให้กับประชาชนเนี่ยผู้ประกอบการจะตายเอาแต่
อืม
อ่า
ในขณะที่ไบเดนเขามองว่าคนเนี่ยแหละจะตายเอาถ้าหากว่าค่าแรงน้อยเกินไป
อืม
ค่ะ
ส่วนนโยบายต่างประเทศนะคะ ทรัมป์ยืนยันจะลดจำนวนทหารอเมริกันที่ประจำการในต่างประเทศค่ะผลักดันให้พันธมิตรมีบทบาทมากขึ้น
เสียงดังไปไหมเนี่ย
แล้วก็จะยังคงใช้มาตรการกำแพงภาษี
นอนหลับไหมคะ
กับสินค้านำเข้าจากจีน ส่วนไบเดนเนี่ยบอกว่าจะฟื้นความสัมพันธ์กับชาติพันธมิตรจะยกเลิกการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน
สบายมากเลยเหรอ น้องหมูมีที่ที่ช่วยกำบังเสียงแล้ว
อืม
ตัวนี้แตกต่างกันนะคะ
แตกต่างกันค่ะ
ไบเดนบอกว่าจะไปใช้วิธีสร้างความร่วมมือกับนานาชาติ เพื่อกดดันจีนไม่ให้เพิกเฉยต่อความขัดแย้งด้านการค้าต่อไป ปิดท้ายกันที่นโยบายสิ่งแวดล้อมค่ะ ทรัมป์มีนโยบายเพิ่มการขุดเจาะน้ำมันและแก๊ส พร้อมปรับลดมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม แปลว่าอะไร แปลว่าการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ๆ อาจจะไม่ต้องไปทำโครงการสำรวจผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมวุ่นวายเหมือนเมื่อก่อนเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับภาคเอกชน
ค่ะ
ลุยเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ ในขณะที่ไบเดนประกาศเป้าหมายให้สหรัฐเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนเหลือศูนย์ภายในปี 2050 นะคะ
น้องหมูนอนก่อนนะคะ
ไม่อนุญาตให้พื้นที่ขุดเจาะพลังงานเพิ่มเติมและลงทุน 2 ล้านล้านดอลลาร์หรือว่า 60 ล้านล้านบาท เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงจะกลับไปเป็นสมาชิกข้อตกลงปารีสว่าด้วยการแก้ปัญหาโลกร้อน
วันนี้พลเมือง
ที่ทรัมป์ออกมา
ใช่ค่ะที่ทรัมป์พาออก
ทรัมป์บอกว่าโลกร้อนมันไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่
มีคนสร้างขึ้นมากูขึ้นมา
คุณผู้ชมสามารถติดตามการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ 2020 ได้ในทุกช่วงข่าวตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ และรายการพิเศษของเราวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ทาง PPTV HD 36 ค่ะ
เงียบหูยังลูก
จากเรื่องการเมืองสหรัฐนะคะขอข้ามไปต่อที่การเมืองเกาหลีใต้กันเลย
อ้าวมาอีกละ
เพราะว่ามีข่าวใหญ่วันนี้เช่นเดียวกัน เพราะว่าศาลฎีกาเนี่ยเกาหลีใต้พิพากษาจำคุกอดีตประธานาธิบดีอีมยองผักนะคะ เป็นเวลา
นอนหัวห้อยอย่างนี้เลยเหรอคะ
17 ปีด้วยกันค่ะ ในข้อหายักยอกทรัพย์ แล้วก็รับสินบน
หัวห้อยลงมา
ศาลฎีกาของเกาหลีใต้พิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์นะคะ ให้จำคุกอดีตประธานาธิบดีอีมยองผักเป็นเวลา 17 ปีในความ
ยงผัก
อิมยองผัก
ผิดฐานยักยอกทรัพย์และรับสินบน พร้อมสั่งปรับเป็นเงินจำนวน 13,000 ล้านวอนหรือว่าประมาณ 358 ล้านบาท
โอ้โห
และริบทรัพย์อีกจำนวน 1,700 ล้านวอนนะคะ หรือกว่า 158 ล้านบาท อดีตประธานาธิบดีอีมยองผักเนี่ยดำรงตำแหน่งระหว่างปี 2008 ถึง 2013 ค่ะ ถูกตั้งข้อหาในคดีอาญา 16 ข้อหาในเดือนเมษายนปี
หลับไหมลูก
2018 รวมถึงข้อหายักยอกเงินที่เกี่ยวข้องกับบริษัท Dash เป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ ตลอดจนรับสินบนจากบุคคล และบริษัทชั้นนำหลายแห่ง เช่น บริษัทซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์นะคะขณะที่ในเดือนตุลาคมปีเดียวกันนั้นค่ะศาลแขวงกรุงโซลจะตัดสินให้อดีตประธานาธิบดีอีวัย 78 ปี มีความผิดจริงแล้วก็ความผิดบางส่วนใน 7 คดีนะคะ พร้อมตัดสินจำคุกเป็นเวลา 18 ปี แต่ศาลให้ประกันตัวระหว่างการรอยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกานะคะ แต่ว่าศาลอุทธรณ์จะเพิ่มโทษจำคุกเป็น 17 ปีในเวลาต่อมานะคะคำพิพากษาของศาลฎีกาในครั้งนี้ก็ทำให้นายลีเป็นประธานาธิบดีคนที่ 4 ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ที่ถูกตัดสินให้มีความผิดในทางอาญา ย้อนกลับไปกันหน่อยตั้งแต่เกาหลีใต้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเมื่อปี 2530 มีอดีตผู้นำทั้งหมด
ค่ะ
7 คนด้วยกัน ที่โดนดำเนินคดีทางอาญานะคะแต่ว่าแนวโน้มที่อดีตประธานาธิบดีอีมยองผักจะเสียชีวิตระหว่างรับโทษ
อ้อ
ก็มีเช่นเดียวกันเพราะว่าจำคุก
สูง
17 ปี แล้วเขาก็อายุเยอะแล้ว
ครับ อ่า
ยกเว้นเพียงแต่ว่าจะได้รับการอภัยโทษจากประธานาธิบดีมุนแจอิน ที่เป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้
อ๋อ
เพราะว่าในอดีตก็เคยมีตัวอย่างแล้ว อย่างในยุคของชอนดูฮวานที่เป็นอดีตประธานาธิบดีโดนดำเนินคดีนะคะ
ครับ
แต่ว่ามาในยุคของประธานาธิบดีคิมแดจุงก็มีการให้อภัยโทษเช่น.